เวลาที่คุณสองคนคบกันมานาน และมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตคู่คือ คุณทั้งสองคนรู้สึกว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้ หรือมันรู้สึกว่ามองไม่เห็นหนทางในอนาคต จะไปต่อหรือจะหยุดหรือจะทำอะไรมันดูสับสนไปหมด หรือบางคู่ก็มักจะคิดว่าเฮ้ยคู่รักของเราอาจจะมาถึงจุดจบแล้วก็ได้ หรือความรักหมดอายุทุกคู่ที่คบกันพอนานเข้ามันจะมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เรามันเหมือนกับสตั๊กอยู่ หรือมันเดินไปต่อข้างหน้าไม่ได้แล้วครูเคทอยากจะบอกทุกคู่ที่กำลังรู้สึกแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันคือจุดจบมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์มากๆเหมือนกับเวลาที่คุณหลงรักในการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นคุณชอบทำอาหารมากๆคุณเรียนทำอาหารแต่พอมาถึงจุดๆหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมาะสมกับสิ่งนี้หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่า passion ของเรามันจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าคุณจะเกิดการเช็คตัวเองคนบางคนก็หยุดทำแต่คนบางคนก็หาสาเหตุกับมันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงรู้สึก stuck ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมคือมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาให้มีความรู้สึกมันเหมือนกับเวลาที่เราหิวข้าวเราก็รู้สึกหิวข้าวเวลาที่ร่างกายขาดน้ำเราก็รู้สึกคอแห้งเหมือนกันกับชีวิตคู่เวลาที่คุณทั้งสองคนกำลังรู้สึกว่าชีวิตคู่ของเรานั้นมันเก้ๆกังๆมันดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้หรือบางคู่ก็แบบมีความเชื่อแปลกๆเช่นเฮ้ยมาเจ็ดปีแล้วเลขเจ็ดอาถรรพ์อะไรพวกนี้คือสิ่งพวกนี้มันเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่าคุณจะต้องร่วมมือกันที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่พัฒนาด้านความสัมพันธ์ไปด้วยกันมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคุณอาจจะไปฟังคลิปอ่านหนังสือหรือขอเข้ารับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญสิ่งพวกนี้แหละมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าความรักความสัมพันธ์คือสิ่งที่มีชีวิตเมื่อไหร่ที่คุณหยุดรดน้ำมันมันก็เหมือนต้นไม้ที่มันไม่ได้รับการดูแลเลี้ยงดูมันไม่ได้รับปุ๋ยมันไม่ได้รับแสงแดดความรักก็เช่นกันเมื่อคุณสองคนตกลงปรงใจที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันคุณจะต้องศึกษาและร่วมมือร่วมใจกันที่จะเรียนรู้และพัฒนาด้านความสัมพันธ์ไปข้างหน้าพร้อมๆกันถ้าวันนี้คุณทั้งสองคนตัดสินใจที่จะเป็นทีมเดียวกันในการเล่นเกมคุณกำลังอยู่ในทีมเดียวกันเพื่อจะเล่นเทนนิสคุณทั้งสองคนก็แค่เปิดใจที่จะพูดคุยกันเรียนรู้และมองหาทิศทางที่จะเดินทางไปอนาคตร่วมกันเหมือนกับที่นักจิตวิทยาได้กล่าวไว้ว่าเรื่องของความรักนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ว่าผลจะออกมาดีหรือผลจะออกมาแย่คุณทั้งสองคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน